ช่วงเชิญยิ้มเชิญยิ้ม
สวัสดีค่ะ
โอ๊ย สวัสดีค่ะคุณนาย
<laughs> ซื้อบะหมี่กึ่งสำเร็จรูปไวๆหน่อยค่ะ
รับเป็นรถอะไรดีคะ
ก็มีรถเบนซ์รถเข็นรถไถจักรยานมอเตอร์ไซค์เอ้ยไม่เล่นดีกว่า
ว้ายตายแล้วคุณนายเล่นมุกเก่าจังเลยค่ะ
ปากเสียเขาเรียกว่ามุกอมตะจ้า
อ๋อค่ะ
อืม อุ๊ยแล้ว รถไวๆรถนี้รถอะไรคะเนี่ย
อืมตัวนี้นะคะเป็นไวไวรสหมูสับค่ะซุปกลมกล่อมหอมน้ำมันเจียวเพราะว่าเขาทำจากวัตถุดิบที่สดใหม่นะคะผสมด้วยกลิ่นหอมของเครื่องเทศค่ะรสชาติเข้มข้นสูตรเฉพาะของไวไวเลยค่ะคุณนาย
อืม เฮ้ยบรรยายซะน่าทานเลยเอ้ยว่าแต่แล้วรถนี้ล่ะคะ
รสนี้นะคะเป็นไวไวรสหมูสับต้มยำค่ะเปรี้ยวจี๊ดอร่อยเป๊ะจัดจ้านเต็มรสชาติต้มยำแท้ๆเลยค่ะเพิ่มความอร่อยแซ่บด้วยมะนาวนะคะกลิ่นหอมเปรี้ยวจี๊ดการันตีความอร่อยเลยค่ะคุณนาย
น่าทานแบบนี้เอาอย่างละลังเลยละกันนะคะ
โอ๊ยได้ค่ะโอ้ยคุณนายอ่ะมาทุกทีก็เหมา
นายค่ะคุณนาย ของที่คุณนายสั่งเนี่ยได้ครบแล้วนะคะแต่ว่าโอ้โหคุณนายขานี่หนูคันไปหมดแล้วนะคะเนี่ย
ทำไม เป็นอะไรคันล่ะ
ก็โดนผักบุ้ง
โอ้ย ตลกตลอดเลยแล้วไก่เกยได้ครบไหมเนี่ย
ได้สิคะไก่เนี่ย
สดหรือเปล่า
ไก่สดสิคะ
ไหนดูซิ
นี่สดไม่สดยังร้องอยู่เลย
จะเป่าคาถามหาเอ้ยอะไรเนี่ยตลกอยู่เรื่อยเลย
คุณนาย อย่าเฉยไฉนะคะคุณนายค่ะ
เฉยเฉยอะไร
อยากจะถามคุณนายนิดนึงอะค่ะ
ว่า
เออเมื่อไหร่คุณนายจะขึ้นเงินเดือนให้หนูแล้วคะ
โอ้ยเงินเดือนอีกแล้ว ปวดตับ
ตับอยู่ตรงนี้ค่ะ
เออแหมนี่ไหนเธอลองบอกเหตุผลกับฉันมาสักสามข้อสิว่าเพราะอะไรฉันจึงจะต้องขึ้นเงินเดือนให้กับเธอ
ข้อแรกนะคะหนูทำกับข้าวได้อร่อยกว่าคุณนายค่ะ
ใครบอกแกยะ
คุณผู้ชายค่ะ
ปวดใจ
ใจอยู่ฝั่งนี้ค่ะ
อ๋อ และข้อที่สองล่ะ
ข้อสองเนี่ยหนูล้างจานได้สะอาดกว่าคุณนายค่ะ
ใครบอกเธอ
คุณผู้ชายค่ะ
และข้อที่สามล่ะ
ข้อที่สามเนี่ย <laughs> เรื่องบนเตียงเนี่ยหนูเก่งกว่าคุณนายค่ะ
ใครบอกเธอ
คนขับรถค่ะ
ให้คุณผู้ชายรู้นะ
ว้ายแต่คุณนายคะนี่อย่าบอกนะคะว่าไปมีอะไรกับคนขับรถอะค่ะ
เฮ้ยเงียบๆไว้สิเดี๋ยวคุณผู้ชายรู้จะ
เอ๊ะ จะเงียบได้ไงล่ะคะ
ทำไมอ่ะ
ก็คนขับรถคุณนายผัวหนู
โอกากา
ปากก้าวของฉัน